สวัสดีครับคุณพ่อครับ ที่คุณพ่อเคยบอกว่า เราเกิดตาย เกิดตายอยู่ทุกๆขณะ หมายความว่าอย่างไรครับ ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายด้วยครับ
คืออย่างนี้ ข้อความใน อรรถกถาอุปเนยยสูตรนะ อรรถกถาของอุปเนยยสูตร สังยุตตนิกายสคาถวรรคตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่ยี่สิบสี่หน้า สี่สิบห้าเนี่ย ท่านบอกว่า เมื่อว่าโดยปรมัตถ์แล้วนี่นะอ่านจากพระไตรปิฎกเลยนะ ขณะแห่งชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยมาก ที่เราบอกว่าแหมชีวิตเนี่ยเป็นของน้อย น้อยมากเกินเปรียบนะนี่ข้อความในอรรถกถาอุปเนยยสูตร คือสักว่าเป็นไป เพียงจิตดวงเดียวเท่านั้น จิตเราเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะจิตเห็น ก็เกิดดับ จิตได้ยินก็เกิดดับเมื่อเรามาพิจารณาจิตได้ยินไอ้จิตเห็นเมื่อกี้ดับไปแล้ว บางคนชาวพุทธบางคนไม่รู้จักจิต พอถามว่าจิตอยู่ที่ไหนก็ตกที่หัวใจเนี่ยจิตก็คือหัวใจ จิตเห็นจิตได้ยินจิตรู้กลิ่น จิตรู้รส จิตรู้โผฏฐัพพะ จิตทางมโนทวารคือใจ หรือหทัย รู้ธรรมารมณ์ อารมณ์ที่รู้ได้ทางใจเนี่ยเขาเรียก ธรรมารมณ์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น จิตเนี่ย เกิดทั้งหกทวารอย่างรวดเร็วมากเพราะนี้อายุของจิตนั้น เล็กน้อยแสนสั้น เกินเปรียบชั่วขณะจิตเดียว ขณะจิตเดียวนะแบ่งเป็นสามอนุขณะ อุปาทะเกิดขึ้น ถีติ ตั้งอยู่ภังคะดับไป อย่างที่เราพิจารณาเนี่ยจิต จิตได้ยินขณะนี้ใช่ไหม จิตได้ยินได้ยินเสียงพูดเนี่ย จิตได้ยินก็ ได้ยิน ใช่ไหม มันจะต้องมีเสียงก่อน เสียงเนี่ยเป็นรูปมากระทบ หูเกิดจิตได้ยินใช่ไหม เมื่อรูปกับรูปกับนามพิจารณาพร้อมกับรูปกับนามอ่ะมันจะได้เกิดดับรูปเป็นสภาพ ไม่รู้เสียงเป็นสภาพไม่รู้ มากระทบ หูจักขุจักขุ เออหูโสตะ ไอจักขุน้ำตา หูโสตะประสาทะเนี่ยเขาเรียกว่าหู ประสาทหูเนี่ย เสียงมามากระทบรูปไอ้รูปเสียงก็เป็นรูปใช่ไหม จักขุ โสตประสาทะก็เป็นรูปเสียงมากระทบรูป เกิดสภาพได้ยินคือนามสภาพรู้ เราก็พิจารณาลงไปเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปแต่เพื่อให้มันสั้น เราก็พิจารณาว่าเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปคือเกิดดับ เกิดดับสั้นๆเนี่ยเนี่ยชีวิตเราเนี่ยนิดเดียวนะการตาย มีอยู่ สามอย่าง นะการตายคือคณิกะมรณะเนี่ยเราเนี่ยตายอยู่ทุกวันนะรูปนามเกิดดับเนี่ยคณิกะมรณะ สมมติ สมติมรณะ ตายของปุถุชนน่ะเน่าเข้าลงไป สมุจเฉทมรณะตายของพระอรหันต์เนี่ยตายสามนะ ตายแล้วไม่ต้องเกิดอีกพระอรหันต์เนี่ยเขาเรียก สมุจเฉทมรณะ อย่างของเรานี่สมมุติมรณะ ตายแล้วเน่าเข้าลงไปเนี่ยก็เกิดตายเกิดตายอยู่อย่างเนี้ยแล้วก็คณิกะมรณะเราเนี่ยตายอยู่ทุกเวลา เพราะฉะนั้น เราเห็น เราก็พิจารณาสีเห็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ใช่ไหม จับ iPad อยู่นี่แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นอกจากแข็งแล้วยังมีตึงด้วย ตึงรู้ตึงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ถูกที่สุดตรงตามคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้ามีมาในมหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถา